วิธีอะไรกิจการอะไรครับ
ค่ะก็สำสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะก็คือเกรซนะคะก็เป็นเจ้าของนะคะกิจการนะคะคลินิกสวยอัพโหงวเฮ้งค่ะชื่อว่า Hermaionie นะคะซึ่งคลินิกนี้นะคะเป็นการทำขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะคะคุณภาพชีวิตให้กับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็ได้นะคะเพราะว่าเรื่องของโหงวเฮ้งค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากโหงวเฮ้งเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดโอกาสให้กับเรานะคะจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้กับเราตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยก็คือเรื่องของให้โหงวเฮ้งเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์นำทางนะคะคำว่านำทางในที่นี้คือนำทางไปสู่ความสำเร็จนั่นเองและเราก็จะขอเคลมว่าเราเป็นโหงวเฮ้งคลินิกที่แรกและที่เดียวนะคะที่ตอนนี้ที่มีอยู่นะโดยที่ในกิจกรรมนะคะบริการต่างๆของของเราอะค่ะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งใบหน้าทั้งหมด เน้นไปที่เรื่องของการสักนะคะสักคิ้วสักตาสักปากสักไรผมแล้วก็มีการปรับนวดกระชับนะคะกรอบหน้าหรือการแว็กตกแต่งกรอบหน้านะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างโหงวเฮ้งที่ดีค่ะทีนี้โหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยมันก็คือเราจะสร้างอะไรได้บ้างเราจะสร้างความสมดุลบนใบหน้าสมมุติว่าถ้าหน้าเบี้ยวเอียงต่อมากเกินไปเราสามารถทำให้อิ่มฟูได้นะคะและทำให้ดูมีความสมดุล balance มากขึ้นเหมาะสมก็คือให้เหมาะสมกับคนนั้นๆค่ะอย่างคิ้วเนี่ยเรามีหลายทรงวันนี้หลายๆท่านโอ้โหเขียนคิ้วกันมานะคะมีหลากหลายรูปแบบรูปทรงจะสังเกตเลยว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทรงคิ้วที่แตกต่างกันเพราะว่าโหงวเฮ้งแต่ละคนต่างกันด้วยและสุดท้ายเลยก็คือสร้างความสบายตาหรือที่เราเรียกว่าราศีโหงวเฮ้งนั่นเองหรือออร่าค่ะ สังเกตนะคะทุกคนในที่นี้ออร่าผ่องมาก <laughs> ไม่ใช่เพราะว่า makeup นะคะแต่เป็นเพราะว่าข้างในค่ะเรามีความ happy เรามีความสดชื่นอ่าจิตใจเราอิ่มฟูมันก็จะส่งออกมาที่ราศีโหงวเฮ้งหรือออร่าโหงวเฮ้งของเรานี่เองนะคะทีนี้ในคอนเซ็ปต์ตรงนี้เราไม่ใช่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเสริมความงามอย่างเดียวแต่เราจะปรับจูนทั้ง inner แล้วก็ outer ด้วยคือทั้งภายในและภายนอกนะคะตามคอนเซ็ปต์เลยค่ะว่าเราเป็นคนยุคใหม่นะคะเขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นคนยุค ห้าจี นะคะ ห้าจี เรามีอะไรบ้างเราต้องมีความเป็นพิเศษก็คือมี gift นั่นเองนะคะตามบอร์ดที่เราเห็นอยู่ gift มีความพิเศษพิเศษในที่นี้คือ สมัยนี้เราต้องโดดเด่นเนาะถ้าเรามีโหงวเฮ้งมีใบหน้าที่สวยโดดเด่นกว่าคนอื่นเราจะได้ความพิเศษเรียกว่า beauty privilege <laughs> อย่างหนึ่งนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีความสง่างามมี grace นะคะมีความสง่างามไปตรงไหนเราก็ต้องได้รับการยอมรับ ต้องดูดีมีบุคลิกที่ดีอย่างวันนี้พี่โยจะรู้สึกว่าเป็นบุคลิกแบบ elegant มากนะคะ สวยสง่าของพี่แวนก็จะเป็นสวยสมัยใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ละคนจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันนะคะ ไปตรงนั้นค่ะทุกคนเนี่ยเวลาเราทำอะไรเราต้องมีเป้าหมายมี goal ที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าโหงวเฮ้งเราบอกเป้าหมายได้ไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยชีวิตฉันคืออะไรอ่ะฉันตามหาชีวิตอยู่ใช่ไหมคะมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้โหงวเฮ้งค่ะบอกได้ว่าเอ่อความคิดของคุณอยากอะไร แล้วเป้าหมายคุณอยากจะไปให้ถึงเนี่ยมันสามารถไปถึงได้อย่างไร นี่คือการตอบโจทย์เลยว่าทำไมเราต้องมี goal ด้วยนะคะ สุดท้ายเลยเรื่องของความใจกว้างและความอ่อนโยนค่ะ เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเองก็ตาม ความใจกว้างความอ่อนโยนเป็นอะไรคะเขาเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยมค่ะ <laughs> ดึงดูดเสน่ห์ความน่าเอ็นดูเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นอกจากบริการเราจะมีเรื่องของการเสริม soft skill ให้ด้วย มี mini workshop ให้นะคะ ซึ่ง mini workshop เนี่ยในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เราจะเปลี่ยนหัวเรื่องกันไป เช่น วันนี้อาจจะมีการแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้ง อาทิตย์หน้าเป็นแต่งทาเล็บสีเสริมโหงวเฮ้ง หรือแม้กระทั่งในการนวดหน้าตัวเองเพื่อปรับโหงวเฮ้งใบหน้าตัวเอง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสายมูนิดๆอ่ามีเชิญอาจารย์นะคะมาสอนเขียนยันต์อ่าเขียนยันต์เสริมดวงให้ตัวเอง แบบนี้ค่ะ เราก็จะมีหลากหลายคอนเซ็ปต์ตรงนี้ขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดค่ะ ในเรื่องของชีวิตเรามีเรื่องของการกินนะ เรามีเครื่องดื่มปรับตามธาตุโหงวเฮ้งให้ด้วยนะคะ อย่างว่าเมื่อกี้นะคะพี่เอก็ได้ลองไปแล้วนะคะพี่เอบอกว่าวันนี้เราฉันรู้สึกดีจังเลย
ครับ ใช่ใช่
<laughs> รู้สึกดีเลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามีธาตุอ่าชาธาตุดิน เพื่อให้ calm down energy ที่มันดีดดีนะคะ ให้ calm down ลงแต่มีความมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะ จะมีธาตุไฟเสริม energy ธาตุทองเสริมคุณลักษณะของร่างกายให้ดูผุดผ่อง อันนี้ค่ะ เราจะวิเคราะห์ตามแต่ละบุคคลเลยนะคะ วิเคราะห์ตามธาตุโหงวเฮ้งก็อันนี้คือโดยรวมคอนเซ็ปต์คร่าวๆค่ะประมาณนี้ค่ะ
จุดเด่นของคลินิกเราครับส่วนมากคนเดินเข้ามาแล้วจะอยากให้ทำอะไรบ้าง
จุดเด่นของคลินิกของเราค่ะ เอาเป็นว่าคุณเดินเข้ามาที่คลินิก เมื่อคุณเดินออกไปโหงวเฮ้งดีทุกคนค่ะ อ่า คือเราเป็นการเสริมสร้างโหงวเฮ้งเลยค่ะ เป็นการปรับโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมไม่ต้องผ่า ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องร้อย ไม่ต้องโบ <laughs> แต่จะเป็นแค่การใช้หัตถการวิธีการเทคนิคของการสัก แต่การสักของเราก็จะไม่เหมือนสักที่อื่นทั่วไปนะคะ เพราะสักของเราเราเน้นโหงวเฮ้งเน้นธรรมชาติค่ะ เพราะโหงวเฮ้งเราเน้นที่ธรรมชาติ เราจะไม่สักคิ้วให้ดูเป็นปริงหนานะคะ อย่างวันนี้ถ้าสังเกตได้สองท่านนะคะ พี่แวนโซเพิ่งทำไปเมื่อวาน ทุกคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ปกติทำคิ้วมามันต้องเข้ม ต้องติง แต่นี่ไม่เลย แล้ววันนี้พี่แวนไม่ได้เขียนคิ้วด้วย ก็คือเป็นคิ้วสดมาเลยนะคะ ส่วนน้องน้องแอมนะคะ น้องแอมนี่เป็นนะคะ เอ่อ มิส คือเราดูแลน้องแอมมาประมาณสี่ปีละนะคะ ตั้งแต่เป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ไปจนกระทั่งได้เวทีนางสาวไทย แล้วก็ล่าสุดไปได้ที่ไหนมานะลูก
อ่าได้รองอันดับสอง Miss Tourism Beauty of the World ค่ะที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่า เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นคิ้วใหม่ๆมาเราจะได้แบบนี้เลย น้องแอมเพิ่งทำไปได้สามวัน ส่วนวันนี้น้องจูนยังไม่ได้ทำอะไร แต่มีการเขียนตกแต่งให้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนมาเนี่ยน้องจูนคิ้วเขียนคิ้วมาแบบลู่ตกใช่ <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีการปรับให้เล็กน้อยนะคะ ตามแค่มุมและหัวแค่นี้เอง ก็จะทำให้น้องจูนดูหน้าหวานขึ้น เพราะว่าปกติน้องจูนตาเขาจะสวย แต่ว่าถ้าคิ้วไม่ส่ง มันทำให้ดูเป็นหน้าดุใช่ไหมคะ แล้วน้องจูนบอกว่าอาจารย์ หนูไม่อยากคิ้วโก่ง หนูเขียนโก่งทีไรนะหนูรู้สึกหนูเป็นกระเทย ใช่ไหม แต่วันนี้มานี่ค่ะ เรามีโก่งแบบหวานสวยให้ได้ อ่า แล้วก็ปรับเล็กน้อย สำหรับใครที่สักมาแล้ว จะต้องมีการแก้คิ้วพังที่ไหนมาปังได้ที่เรานะคะ <laughs> เราสามารถทำให้ปังได้เช่นกัน อันนี้คือจุดเด่นหลักๆ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากสัก เราสามารถลองได้ มีเฮนน่า อย่างพี่โยอย่างเงี้ย พี่โยบอกว่า อุ้ยพี่ต้องไปแสดง พี่แสดงละครหลากหลาย เดี๋ยวลองเฮนน่าดูนะคะ ให้อยู่สักประมาณ สามถึงห้า วันก็พอ อ่า ก็จะรู้ละว่าเราน่าจะเหมาะแบบไหน เราก็จะค่อนข้างมีบริการที่หลากหลายค่ะ ยังไงลองเข้ามาดูกันนะคะ นี่คือจุดเด่นของเราอย่างที่บอก ภายใต้ร้านเราคือภายใต้คำว่าโหงวเฮ้งค่ะ ถ้าคุณมาที่นี่โหงวเฮ้งต้องดีค่ะ
มันปังขนาดนี้ราคาจับต้องได้ไหมคะอาจารย์
ราคาจับต้องได้ค่ะ เพราะว่าที่ร้านนี้มันไม่ได้มีอาจารย์ทำคนเดียวนะคะ เราจะมีทีมอาจารย์นะคะ อาจารย์ทีมทีมงานเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ อีกสองท่าน ซึ่งทั้งสองท่านก็จะมีเอ่อฝีมือนะคะ แล้วก็ความรู้ในเรื่องของโหงวเฮ้ง แต่อย่างไรก็ดีทุกคนที่เข้ามาอาจารย์จะให้คำปรึกษาโหงวเฮ้งทั้งหมดด้วยตัวเองนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่แบงค์สีเทานะคะ สี่ใบ <laughs> นี่คือเริ่มต้นสีเทาสี่ใบแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่ที่ว่าเราต้องการความปังมากแค่ไหน เพราะในเรื่องของความปังความเฮงเนี่ย เรามีความเจ็บปวดเนาะ บางคนโดนหมอดูทัก เก่งนะ แต่ไม่เฮงอะไรอย่างเงี้ย เจ็บปวด <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เราถามว่าเราเฮงได้ไหมเฮงด้วย เพราะเราก็จะมีการมูด้วยนะคะ แต่เป็นการมูในลักษณะที่ไม่ใช่จะต้องไปเสียเงินสะเดาะเคราะห์อะไรมากมายนะคะ อย่างพี่โยเองก็คอยให้คำปรึกษาเรื่องของเอ่อดวงชะตาตรวจดวงชะตาได้ด้วยนะคะ เราก็จะมีการพูดคุยกันพี่โยเคสนี้ช่วยดูให้หน่อย พี่โยก็จะเช็คให้นะคะอ่าแล้วมาทางเราเราจะเสริมโหงวเฮ้งอะไรให้ ได้บ้างนะคะ โดยที่ราคาเราก็จะแบ่งเป็นระดับนะคะของทีมงานด้วยนะคะ ตั้งแต่ senior อาจารย์แล้วก็ master ค่ะ
ถ้าใครสนใจอะครับสามารถไปที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ
ฝากเลย
สำหรับสถานที่นะคะ ใครสนใจนะคะฝากมาที่นี่นะคะ Hermaionie Clinic ของเรานะคะ อยู่ที่เดินทางง่ายมากเลย ถ้าคุณเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็มาขึ้นที่สถานีรัชดาภิเษกทางออกประตูสี่ เดินขึ้นมาปุ๊บ มองมาด้านขวาเจอทันทีค่ะ แล้วก็ถ้าใครขับรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดที่ลานจอดรถของ เอ็ม อาร์ ที รัชดาเช่นเดียวกันนำบัตรนะคะมาสแตมป์ได้ที่ร้านค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ถ้าใครอยากจะโทรมาปรึกษากันก่อน เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า หก หก ห้า สี่ สอง ค่ะ
ไลน์แอดเดี๋ยวขึ้นด้านล่างเนาะ
อ่ามี <laughs> มีไลน์นะคะ มีไลน์ให้ add ได้นะคะ แล้วก็ Facebook Page นะคะ ซึ่งชื่อว่า Hermaionie สวยอัพโหงวเฮ้งค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ